สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ สูตรตารางนะคะ ตารางของเรา ว้าย ตารางแตก เฮ็ดจังใดตารางจังแตกค่ะ ตารางเจาะเข้าอีกแล้วนะคะ 07 ตรงๆ นะคะ ตาราง โอ้ย เสียดายเนาะ แอดตัด 2 ทิ้งนะคะ ว้าย ตัดตัวใดออกตัวนั้นอีหลีค่ะ ตารางก็เข้าไปที่ 07 นะคะ มาดูคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ ฝากรับชมคลิป รับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคนเอาไปปังปุริเย่กันนะคะ สำหรับท่านนะคะที่สอบถามมานะคะ ว่าทำไมคลิปถึงดูไม่ได้นะคะ ดูได้ค่ะ แอดปล่อยเรื่อยๆ นะคะ ปล่อยเรื่อยๆ ให้ดูนะคะ ถึงเวลาแอดก็ปล่อยค่ะ ทุกคน เป็นคลิปที่แอดเตรียมความพร้อมนะคะ เตรียมปก เตรียมปกอัดคลิปไว้ แล้วก็เตรียมปกนะคะ เตรียมปกนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ปล่อย เวลาปล่อยให้ FC ดูเนาะ ก็ขึ้นหน้าปงหน้าปกอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็มีคำพงคำพูดอะไรแล้วก็พิมพ์ไปละค่ะทุกคนนะคะ นี่แหละค่ะ เตรียมความพร้อมแล้วก็ให้ YouTube เขาตรวจสอบลิขสิทธิ์นะคะ ลิขสิทธิ์ เฮาไปละเมิดลิขสิทธิ์หยังเขาบ่ เขาก็สิตรวจสอบนะคะ แล้วแต่ค่ะ ถ้าคลิปสั้นก็ 15 นาที 20 นาที แต่ถ้าเป็นคลิปเหมือนคลิปสรุป ชุดสรุปนี่มันจะยาวหน่อยนะคะ ก็โหลดช้าเนาะ แอดก็โหลดช้านะคะ ก็เตรียมความพร้อมไว้นะคะ โหลดไว้นะคะ รอเวลาถึงเวลานะคะ แอดก็ปล่อยนะคะ เวลาที่นัดกันกับ FC เนาะ ก็ปล่อยนะคะ ให้ได้รับชมรับฟังนะคะ พยายามทำไว้นะคะ พยายามทำไว้เรื่อยๆ เพราะแอดก็เป็นคนช้านะคะทุกคน กว่าสิอัดคลิปแล้วเนาะค่ะ แต่ละคลิปเนาะค่ะ กว่าสิอัดแล้วเนาะ เพราะว่าแอดนะคะ เพราะว่าแอดก็ตัดต่อบ่เป็นค่ะ ตัดต่อไม่เป็นนะคะทุกคนนะคะ เราก็จะเนี่ยค่ะ ลงไปอย่างนี้เรื่อยๆ เลยนะคะ อัดไปนำแล้วก็ลงไว้ อัดไปนำแล้วก็ลงไว้ค่ะ <laughs> พูดผิดพูดถูกก็อยู่ในคลิปนี้แหละค่ะทุกคนนะคะ ขออภัยเด้อ เอามาดูนะคะ สูตรตารางของเรานะคะ สูตรตารางของเรา เอ้ย ปังเลยเด้ สองงวดติดแล้วนะคะ สองมาอีหลีค่ะทุกคนนะคะ ปังปุริเย่เลยนะคะ เจาะเข้านะคะ แอดจับตาราง บ่แม่นเจาะเนาะ จับตารางนะคะ จับนะคะ แอดก็จับเอาในตารางนี่แหละค่ะ จับนะคะ กำลังวันเราเข้าไปที่ 7 นะคะ ทุกคนนะคะ ผลออก 360 นะคะ 722 นะคะ งวดนี้เข้าแค่ 07 นะคะ งวดนี้เข้าแค่ 07 ล่างเนาะ กำลังวันนะคะ 4 5 6 7 นะคะ แอดให้ 4 5 6 7 สี่ตัวนะคะ ทุกคนนะคะ เข้าไปที่ 7 นะคะ เผื่อมีประโยชน์กับ FC นะคะ เผื่อ FC ชอบเนาะ 4 5 6 7 นะคะ จับตารางนะคะ บนล่าง 12 คู่นะคะ 12 คู่เนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 คู่นะคะ บนล่างไปกลับนะคะ ไปกลับบ่ก็สิไปกลับตัว แต่งวดนี้เนาะ เข้า 07 ตรงๆ เลยนะคะ เน้นเข้าไหม เน้นไม่เข้าค่ะ เน้นไม่เข้า เน้นไปเน้นมายิ่งหนักกว่าเดิมนะคะ ไม่มีเลยนะคะ เอาลองดูเด้อ 12 คู่เนาะ 12 คู่ โอ้ย บนล่างถ้าเข้า อุ้ย เข้าทุกงวดคงจะดีเนาะทุกคนเนาะ เอาลองดูนะคะ แอดก็จับให้นะคะ จับให้งวดละ 12 ค่ะ บางงวดก็ 16 บางงวดก็ 18 แล้วแต่ข่อยที่เฮ็ดจับไปเนาะ อาจจะพยายามจะจับให้มันน้อยตัวนะคะ น้อยตัวแอดก็จับเอาในตารางนี่แหละค่ะ FC ก็ลองจับดูเด้อค่ะ ลองจับดูนะคะ ถ้าใครชอบด้วยก็ลองจับ อันนี้แอดก็ลองจับดูนะคะ จับเข้าสองงวดแล้วเด้อค่ะ จับทุกงวดนะคะ เพิ่งเข้าสองงวดติดเด้อค่ะ อ้าว เอาทีละงวดหน้าจะเป็นตัวไหนนะคะ เอาติดตามชมนะคะ วันศุกร์นะคะ มาแล้ว เอาเรามาชมกันเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวล่ำเวลานะคะ ทุกคนนะคะ หวย 0 นะคะ นี่ 0 เราก็เข้าเด้ อันนี้เราก็เข้า โอ้ย ให้โซ่เนี่ยค่ะ <laughs> ให้แอดโซ่เนี่ยค่ะ เข้าในรอบเดือนนะคะ ทุกคน เข้าห้างวดนะคะ ห้างวดที่หลุดไปนะคะ FC ก็จอบเบิ่งอยู่ ยามใดมันสิเดินเนาะ งวดหน้ามันจะเข้าอีกไหมคะทุกคนนะคะ ถ้าเป็นเข้าอีกมันจะเป็นตัวไหนนะคะ เอาลองดูเด้อทุกคนเด้อ หวยจอบถ้าเบิ่ง ถ้าจอบเบิ่ง โอ้ย แอดก็ยังบ่ทันได้คิดอยู่ค่ะ คิดแต่สูตรตารางก่อนนะคะ สูตรตารางนี่ล่ะ ลงไปให้ FC ได้รับชมรับฟังก่อนนะคะ เผื่อ FC มีตัวชอบนะคะ เผื่อ FC มัก FC ชอบเนาะ ก็สิได้จัดแหละค่ะ บ่มักก็สิได้ผ่านแล้ว มันสิมาตัวใด ชุดล่าง ชุดล่าง ชุดบนก็หลุดนะคะ แต่ว่าหลักร้อยเฮา หลักร้อยคือจึ้งเลยค่ะ โอ้ย อันเดี๋ยวก่อนสิไปฮอดตาราง โอ้ย แอดคือนานฮอดแท้ว่า เอาให้เบิ่งหลักร้อยอีกแหน่ ให้โซ่หลักร้อยอีกแหน่ อู้ย เข้าเก้างวดติดเลยค่ะทุกคน เอากอดกันมาดีดีๆ เด้อ เอางวดหน้ารอชมนะคะ จะเป็นตัวไหน กอดกันมาดีดีๆ ค่ะทุกคนนะคะ หวยงวดหน้าก็สิบ่กอดกันมาอีก เราก็ทำเป็นวินล่างเลยแล้วล่ะค่ะ เอาหลักร้อยแอดนี่ไปเฮ็ดเป็นวินล่างโลดบ่ เอาแล้วถ้าเผื่อมันขึ้นบนทำยังไง เอาตัวไผตัวมันแล้วค่ะ มาดูนะคะ สูตรตารางนะคะ ตำลาวของเรานะคะ ตารางงวดวันที่ 22 นะคะ 22 สิงหาคม 2568 นะคะ สูตรตารางวันศุกร์นะคะ ให้ไปที่นะคะ 97045618 นะคะ 97045618 นะคะ สูตรตารางของเรานะคะ วันกำเด่นกำลังวันวันศุกร์นะคะ ยังอยู่ที่ตัวเดิมนะคะ ตัวเดิม 4 5 6 7 นะคะ นี่คือเด่นกำลังวันวันศุกร์นะคะ 4 5 6 7 นะคะ จับคู่ตารางนะคะ 12 คู่นะคะ มันให้ตัวเดิมค่ะทุกคน ตัวเดิมเลยนะคะ ตำแหน่งเดิมเลยนะคะ แอดก็เขียนให้ทุกคนดูเนาะ เผื่อมีคู่ชอบนะคะ 40 48 94 นะคะ 78 97 07 นะคะ 59 05 85 นะคะ 06 96 68 นะคะ ทุกคน งวดนี้มันให้แบบนี้อีกแล้วนะคะ จะมาตัวไหนเนาะนะคะ โอ้ย แอดก็คือ โอ้ย แอดคือสิบ่ได้ตามเลขธูปอีกบ่นี่ 4894 นี่ไม่ออกนะคะ บ่แม่นสิมาออกงวดนี้บ่ค่ะ อย่าตีลังกาเด้อ ย้านแต่ตีลังกา เฮาก็ตีลังกาเอาเองแล้ว ใครชอบนะคะ ก็ลองดูเด้อ 6 กับ 9 ปัญหาโลกแตกนะคะ ใครจะไปอย่างนี้ก็ไปนะ โอ้ แต่ว่าเลขธูปบ่แม่นสิมา บ่เคยจับสามตัวไหมเฮา นี่นะคะ 486 489 นี่ 9486 นี่ โอ้ย บ่แม่นมันสิตามตูดบ่เนาะ เลขธูปนี่เนาะ โอ้ เลขธูปแอดจับเองนะคะ งวดที่ผ่านมาจับเอง โอ้ แต่ว่าเลขสวยด้วยค่ะ แต่ไปออกฮานอยก่อนนะคะ ไปออกฮานอยก่อน ไม่มาถึงลาวพัฒนานะคะ ไปมาไม่ถึงค่ะ มาไม่ถึงลาวพัฒนานะคะ ทุกคนเนาะ เอานี่ แคปเอาไปดูกันก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดทยอยลงแนวทางให้เรื่อยๆ นะคะ ทุกคน หลายๆ แนวทางเลยนะคะ โอ้ ตำลาวนะคะ นี่ตำลาวสูตรตารางค่ะ แคปเอาเลยค่ะ 970 นะคะ 45618 นะคะ บ่เน้นละค่ะ เอาไว้จังซี่ละ ทุกคนมักคู่ใดก็เลือกเอาค่ะ เน้นแล้วบ่เข้าเลยเฮ้ย เอานี่ละค่ะ เอาแบบสวยงามนี่ เกลี้ยงเกลานี่ FC จะได้ตัดสินใจถูกนะคะ เวลาแอดเน้นแล้ว FC ก็อยากไปแค่ตัวเน้นเนาะ ไผสิบ่อยากไปตัวเน้นเนาะ แอดก็อยากไปแต่ตัวเน้นแล้ว เผื่อเข้าเนาะ เผื่อฟลุกได้เนาะทุกคนเนาะ เน้นแบบคู่เดียวเลยบ่ โอ้ย แอดก็ว่าแอดมัก 489 นี่แล้วค่ะ 489 486 แอดก็ว่าแอดสิตามอยู่เด้อล่ะ โอ้ คนมันมักเนาะ ห่วย จับไหมเฮ้ย สามตัวคู่หนึ่ง 489 486 นั่น โอ้ย คือง่วงค่ะ เอ้ย มันมี 68 ด้วยนะคะ มี 98 ไหม โอ้ แต่อันนี้มันไม่จับ 98 นะคะ ทุกคน ไม่มีนะคะ อันนี้ในนี้นะคะ ไม่มีจับ 98 นะคะ แอดจับ ไม่มี 98 ค่ะ ห่วย เอาก็ 4894 นี่เฮาก็จับใส่กันที่ละ โฮมใส่กันเนาะค่ะทุกคน เอ๊ะ หรือมันสิมาวันศุกร์นี่บ่ฮึ ห่วย แอดคือมักแท้ แอดก็สิจับไว้แล้ว แต่ว่าแอดมักตัวใดมันบ่ค่อยมาเด้อค่ะ หรือมันจะเป็นตัวไหนมาคะ 970 70 นี่มันออกไปแล้ว มันจะออกอีกบ่ 0770 นี่ โอ้ย อะไรก็ไม่แน่นอนเนาะ มันออกตัวเก่า บ่เห็นบ่ หลักร้อยมันยังมาตัวเก่าอยู่เนาะนี่ เนี่ยนะคะ 07 มันออกไปแล้วนะคะ มันเหลืออีก 11 คู่ที่ยังไม่ออกใช่ไหมคะ นี่เนาะ จะเป็นตัวไหนนะคะ หรือมันจะออก 07 ตัวเดิมนะคะ ลองดูเด้อ ทุกคนลองดูนะคะ ขอให้เข้าอีกนะคะ จันทร์เข้าแล้ว พุธเข้าแล้ว ศุกร์เข้า โอ้ย ถ้าศุกร์เข้าอีกจึ้งเลยเด้อค่ะนี่ แค่ 12 ชุดเองนะคะ 12 ชุดบนล่างนะคะ ทุกคนเนาะ อ่ะ ลองดูค่ะ ลองดูนะคะ สูตรนี้ตัวนี้บนล่างเลย แอดก็จับเอานะคะ ตัว FC ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ค่อยเลือกเอานะคะ คัดเอาเลือกเอานะคะ นี่แอดก็จับแบบนี้ออกมาค่ะ 12 คู่นะคะ 12 คู่ จับได้น้อยสุดนะคะ <laughs> ผู้ใดมัก 18 จังซี้ก็จับเอาเนาะ โอ้ หรือจะเป็น 45 โอ้ ถ้ามา 45 บ่มีเลยเด้นี่ โอ้ เนาะ กำลังวัน วันศุกร์มันให้ 4567 ค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมานนะคะ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะคะ หมานเฮงปังนะคะ ไปแนวทางตัวไหนก็ขอให้โชคดีนะคะ หยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้แตกสามตัวตรงเข้าตัวเน้นตลอดเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ผิดพลาดตรงไหนก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า